ไม่หายละ
อุ้ย โอ้ย Nutcracker เกิดแล้ว อุ้ยกับดักกับดักพี่การพี่การอย่าเข้าไปนะ
สวิตช์ แอร์ไดเออร์
โอ้ยเฮ้ยพี่การถอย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 
รับเลย
ตายหมดลีลีลี
มันอะไรอ่ะ
ลีลี
ไฟฉายอยู่ที่ไหนนะ
น่ากลัวมาก
ใครถือไฟฉายนะ
อยู่ในตู้ข้างล่างนะ
มันหายไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวกูเอาไปอันนึงกูจะได้ส่อง
อ๋อนี่ไง
Let's go
มีใครอยากวาร์ปเข้าไปข้างในไหม
ฉันจะซ่อนความเสียใจ
ไม่เอาไม่วับด่านนี้มันโคตรอันตราย เดินตามไฟมานะ
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใด
เลย
หา
จะ
วนไฟ อยู่ ขวาตันแต่หลังบันไดไม่ได้ดูกำลังเข้าไปดู
เอ้ยฝั่งเรามาเพิ่มได้
เฮ้ยมาหลังบันได หลังบันได อยู่ไหนนะ
นี่ห้องเชื่อม
อ๋อ งั้นทางนี้ละ
ฝั่งฝั่งเรามีประตูหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปนะ
ดีนะไม่ไม่เมงไอ้ที่เกาะหัวอันนี้อะไรนะ
ของ
เมจิกบอลไอ้ที่นี่มันลูกสนุกนี่หว่า
Magic Ball ทำไมมันถึงชื่อ Magic Ball
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน หาได้ปะไม่ได้ มี
ฮัลโหลแกมีใครอยู่บ้าง
เรื่อง
เฮ้ย สวัสดีครับ
แก
พี่อยู่ไหน
อยู่ชั้นแรกเลย
มีเรื่องราวมากมาย
เออผมอยู่ชั้นล่าง
ที่ไม่มีใครได้
ชั้นล่างเหมือนกัน
เดินเดินมาไกลเดี๋ยวผมผมขึ้นไปรับ
ฟัง
ของไปไว้
มีเรื่องราวมากมาย
ไหนแกร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆสินี่นี่ไง
ที่ไม่มีนี่ไงพี่
อันนี้ทางไปต่อผมเลี้ยวซ้ายแล้วลงไปต่อได้เรื่อยๆพวกผมเอาของไปไว้หน้าหน้า
นี่
เอาของไปเก็บ
นี่
ไม่รู้จะโดนนัดไล่ลงมาจากยานแบบช่วยเขาขนของสิแบบ นี้
What the fuck แล้วแล้วนัดทำอะไรครับ
นัดกำลังดูมอนิเตอร์อยู่เพราะว่าพวกเราปลอดภัยหรือเปล่า
เอ่อ
อ่ะ
Nutcracker มันเห็นทะลุประตูเลยอะทุกคน
ไม่หรอเออ
เห็นปะ
ต้องหลบกำแพงอะตะกี้ปิด
ก็จริง
อืม
ประตูปุ๊บหน้าหักเลยอะยิงทะลุประตู
หน้า
จริง
ใช่มีการหน้าเลยแบบเชี่ยมีการโดนคาประตู
ก็แบบ ไม่ประเด็นคือไม่รู้มันคือตัวอะไรเว้ย
ตัวปืนนะผม
เฮ้ย อุ้ยมีคนมีไฟฉาย มันไม่เห็น นี่คืออะไรออกดูกัน
ยาสีฟันหรือเปล่าเอ๊ะมีของนะ
comedy อะไรอ่ะอุ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าใส่แล้วมันจะเป็นไรเปล่า
เฮ้ยหลังหลังเฮ้ยเข้าห้องไปเข้าห้องเข้าห้องเข้า เอ้ย Flower Man มานะ
อะไร
Flower Man Flower Man
ลุมตีมันดิลุมตีเชื่อกูปะ
เออมันมันจะต้องมีคนตายนะแบบมัน
ได้เหรอ
ห้าตีห้า
มันฮิต
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ้ามันจะมากระทืบเดี๋ยวเราแปลงร่าง
ที
เราไม่มีระเบิดแฟลชแต่ดิเกน
เราได้เข้าพวกมอน
ระเบิดแฟลชเราสู้กับมันได้
อืม ถอยหลังตีก็ได้เฮียถ้าเฟี้ยวพอนะ
โอ้โห
โหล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 มีใครอยู่ไหม
วนตีก็ได้เฮีย
ชินระวังหลังนะ Flower Man เกิดเพื่อน
โหล มึงมีมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ของเต็มเลยเนี่ย
กูอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย Flower Man ข้างหน้าเฮ้ยมันกำลังมองหน้าพวกเราอยู่ถอยเข้าห้องก่อน
กูอยู่กูได้ของมาเต็มเลยเนี่ย
ไปยัง เฮ้ยยังไม่ไปเฮ้ยมันไล่มันไล่
มาละ
เพื่อน
มันไล่
กูจะลงยังไงเนี่ย
โอ้ no
เดี๋ยวไปหานะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะลงยังไงเนี่ยหาทางลงไม่เจอไอ้สัตว์
การเอาเอาเอาพวกไปครับ
ต้น
ไม่มีของอยู่ตรงนี้ชิ้นนึงอ่ะเสียดายจัง
ชินเพื่อน ชินเพื่อนโอ้ยตัวอะไรมา เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงเท้าผม ตัวอะไรมาวะเชี่ย มาดิ Flower Man ไปละ
ไปไปเลยไปที่ยานเลย
โอเคเพื่อนมีของ
ตอนเดี๋ยวกูไปช่วยขนของขนของหมดยัง
ยังเหลืออีกนิดหน่อย
โอเคเดี๋ยวกูไปเอา
อ่า
สวัสดีเพื่อนชิน เพื่อนชินไปช่วยนัดขนของหน่อยได้ไหมเผื่อมีเหลือ
รู้เลยว่าตายเพราะอะไร
นัดเหรอ นัด
ไม่
อ๋อ
พี่การตายมาใส่หน้ากากเหรอ
ใช่ ไอ้ยักษ์เกิดแล้วมั้งใช่ไหม ชุ อ๋อ <laughs> รู้เลยว่าตายเพราะอะไรจริง นัดเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวใส่หน้ากากมันจะบีบคอกู
หมดยังหมดยัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยทางไหนวะ
หมดยังเพื่อนของหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงไปตรงไปตามไฟไปไอ้ยักษ์เกิดนะ save stamina เผื่อวิ่งด้วยเออแบ่งของมาให้กูอันหนึ่งมาก็ได้ไหม จะได้รีบมา stamina เลย ยานอยู่ข้างหน้าแล้วไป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 
เออไอ้เหี้ย ไอ้ตัวหน้ากากกึ่นหรือว่าคนใส่หน้ากากไอ้เหี้ยแม่งเลยไอ้สัตว์กูเจอหน้ากาก
ดูนี่นี่ดูคนดูคนดื้อนี่สิเห็นไหม
เออ
เออ
แล้วไม่ เออใช่ไหมเถอะ
เอาศพพี่การหาย
มันเป็นศพ monster น่ะก็เลยหลุดออกนอกยานไปเลย
โอเคไม่แปลก
หน้ากากนี่อย่าไปเล่นเลยพี่ ให้ผมดีกว่า
เออ
อะไรนะอะไรนะ
อ้าว
ให้คนที่มันเล่นเป็นดีกว่า
ไอ้พวกแม่งเป็นเปลี่ยนร่างเลย
แปลก แปลก
เอ้ยส่งไปหน่อย
เอาลงลงมาเลยเดี๋ยวจะ warp ไหม warp ใช่ไหม
เฮ้ยไฟฉาย
ใคร warp
วาร์ป
กูจะว่า
บ้าง
ว่ามันมันกว่าเยอะ
ฮัลโหล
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 อยู่ข้างบนน่ะ โอ้ยโอ้โหของโคตรรวย
กูอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้ทางออกอยู่ไหนแต่เอาทิ้งดู
เฮ้ยกูล็อกกูติดอยู่ข้างในกูออกไม่ได้
โดนละ
ประตูกูล็อกไอ้สัส
โดนละ โดนละ เฮ้ยมีกับระเบิดนะชินแถวๆ Easter egg ว่ะ ได้วุฒละชิน
ของกูอีกชิ้นเดียวจะเต็มละ
นี่นี่
ปุ๊บ
ยังไม่ต้องเปิดนะโอเคแล้วเหลืออีกช่องหนึ่งเจอละ
เต็มละ
Hair dryer หกหกพันจะมีของข้างในชิน
มาหาทางออกเอาของไปไว้ดีกว่า
เจอกุญแจเจอกุญแจเกนอยู่ไหนวะ เอาเอา
ไปเก็บน่าจะว่ากลับมาแหละ
เอาเหรอ ฮัลโหลพี่การ การนินผมไหม พี่การพี่
พี่การตายแล้ว
การพี่ เสียงเมื่อกี้
พี่การไม่รอดแล้ว
เอ้ยมีของ พี่การพี่
พี่การพี่การไม่น่ารอดแล้วแหละ
ใจเย็นพี่ผมเองพี่
เอ้ยทางทางหลักอยู่ไหน เกณฑ์มาจากทางหลักเหรอ
มาจากทางหลักดิก็กูติดติด
โอ้นี่ของโคตรเยอะเลยเราเดินผ่านของโคตรเยอะเลยต้น
ไอ้ชินชินแม่งอยู่ข้างบนหัว
ใช่ แต่นะออกไงเนี่ยประตูอยู่นี่ชิน
เราอยู่ด้วยกัน
น่าจะอยู่อีกห้องหนึ่งฝั่งฝั่งขวาเนี่ยแต่แต่ไปไม่ได้
ไม่มีกำแพง
นี่ไงเจอแล้ว
เอาเอานี่ไง
ของเต็มเลย
ฮัลโหล
แม่งอยู่ข้างบนเหรอ
ฮัลโหล ฝากของหน่อยครับผมอ้อ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยวัด วัด
โอ้ยต้นโดนไข่ระเบิดตาย
อะไรวะ ไข่ระเบิดพี่
โอ้เอ้าอ่ะ อ่ะใช่
อ่าเป็นศพไปเลยหรือเปล่า
มันมันมันโดนมันวางไข่แล้วตายเอง
โอ้ no my bro เฮียนี่
<laughs> วาง ไข่
ไม่น่าเลย
ตายห่าเป็นศพไปแล้ว
ต้นวางไข่
ให้ไอ้นัทให้ไอ้นัทเรียกกลับ ให้ไอ้นัทเรียกกลับเดี๋ยว
ข้างนอกมีอะไรอ่ะ
สักไอ้ไอ้คำพูดสุดท้าย
ดวงดีชิบหาย
คำพูดสุดท้ายก่อนไอ้ต้นจะจากไปไหม
แกข้างนอกมีอะไรอ่ะ
ฝากของไว้หน่อย
หมายความว่าไงพี่ข้างนอกมีอะไร
วางไข่ปุ๊บแตกเลย
ข้างนอกมี อืมกูควรออกไปไหมเนี่ย
อุ้ยเหี้ยตกใจเงาตัวเอง
หล
พี่กู
ปืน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 
โอ้ไม่นะ
กลับพี่กลับกลับกลับ ไหนวะทางไหนวะ
โอ้
ทางไหนอะ
อันนี้
อุ้ย มึงยิงทะลุเหรอไอ้สัส
ไอ้เชี่ยมันยิงทะลุด้วยเหรอ มันจะโกงเกินไปเลยนะ
มันทะลุได้ไงวะ กูหลบอยู่หลังนี่มันเกินขี้โกงยังวะ
เห็นเห็นไหม ไอ้ต้องแบบ หลบหลังหลังสมุดได้ก็จริงแต่ต้องเป็นแนวยาวปะถ้าแนวสั้นไม่น่าได้นะ ยิงทะลุเลย
ที่จะไปไหนเนี่ย
ดูดูชินกับพี่กัน <laughs>
โดนทีบเลย ไม่โดนทีบตายเลยไม่ทันโดนยิงเลย มันจะรอดจังอ๋อนี่ทางวนนี่หว่า
ว่ายังไงก็ต้องระเบิดสตันว่ะไอ้ตัวเนี้ยถ้าตีมันไม่ตายง่ายๆนะ
ใช่ <laughs> ลองแล้ว
โอ้ยอยู่ข้างตู้นี้
กูเพิ่งรู้ว่ามันมันสามารถถีบได้ด้วย
ถีบได้เคยเคยบอกไปแล้วนี่ว่ามันเข้าใกล้เกินแล้วมันจะถีบเราเลย
เขียกูกะจะวิ่งผ่านมันไหม
มันจะมี pattern ของมันอยู่มันจะยิงปั้งแคกแคกปั้งแล้วก็ reload ระหว่าง
เยี่ยมหัวหน้าตายแบบไม่ทรมาน
reload อ่ะมันจะทำอะไรไหม
ใคร มา พี่เขาจะฆ่าตัวตายแล้ว
ชิบหายละมีของฆ่าตัวตาย
เอ้ยแต่เฟิร์ว่าไง เคยหลบทัน
อ๋อนี่มันหน้ากากปลอม
ไม่ไม่มันต้องมันต้องสวมนานๆ
อ๋อสวมแล้วเรียบร้อย
ทุกอย่าง มันเป็นหน้ากากจริงหมดเลย
โอ้ my god
เรียบร้อยแต่
ไม่ได้พี่การ
เอื้อฆ่าตัวตายไปละ
พี่ดูคนที่สู้ชีวิตนี่เดี๋ยวเขากำลังทำคุณประโยชน์ให้เราแล้ว
โอ้ my god ไม่อยากตาย
ส่วนผมโดนเตะตายเลยพี่
แล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่การนี่
เปิดปิดประตูไว้นะปิดประตูปิดประตูดิ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหัวโดนแน่ เฮ้ยอีกรอบนึงมันตีสี่รอบตาย พี่การทำผิด
พี่ใส่หน้ากากอีกแล้วเหรอ
พี่การฆ่าตัวตาย
จะได้ไม่ตายแบบทรมาน
โน
แล้วตอนตะกี้มันมายืนค้างเนียนเนียนเนียนเลยนะ
จริงมีเอ็นมองหน้า
กูไปละไอ้เหี้ยกูไม่เสี่ยงละไอ้เหี้ยมอนเยอะเกินไอ้เหี้ย เข้าเลยเข้าไปเลยทางซ้ายมีของชิ้นหนึ่ง
ฮะซ้ายเนี่ย
อ่ะครับขวาขวาเดี๋ยวกูออกไปขนของข้างนอกแล้วไป
ทำมาเลย อุ้ย
ตอนเราเปลี่ยน
นี่มันก๋วยเตี๋ยวนี่
ผมเพิ่งเอาของไปวาง อ้าว
นิ่ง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 
ไปเลย
เฮ้ยยังมีตะขาบอยู่ในนี้อีกเหรอวะ
มีมี
แต่กูไม่มีอาวุธไอ้เหี้ย แล้วของกูตกหมดเลยมันไหนวะเนี่ย หายไปไหนจริงๆวะ
ต้องทำอะไรมันอ่ะ
เออผมฆาตกรรมมัน
แหว่ โบรเซแหว่ใส่โอ้ยนี่ผมเฮ้ย
กว่าดิ
โอ้ยขอได้ไหมวิธีตายแบบไม่ทรมานอันนั้นอะ
ผมไม่ให้ได้ไหมอ่ะ พี่สอบแล้วพี่ผมไม่ให้
โอ้ ไม่นะคนใจร้าย
ไม่เป็นไรพี่เราจะตายไปด้วยกันคนละรูปแบบ ผมอาจจะโดนช็อตการยิงพี่อาจจะโดนตัวดำๆนั้นลากไปกิน
โอ้ไม่ ยังไม่โคตรเศร้าเลยเมื่อกี้แบบ
ใครมีกุญแจไหม
ผู้มี
ประตูล็อก
ทางไหน
มันเกิดยังวะ
ทางนี้ เอ้ยทางนี้ ก็ทาง นี่บ้านนี้นะ
เอ้า
เอา
อุ้ยเฮียของเต็มเลยอิ่มเลย
อิ่มไหมอิ่มไหม
เฮีย
ไหน
โอ้ของว่าง
กลับดีร้อย
<laughs> ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
ได้ว่ามาอีกรอบนึงแล้ว
เออเป็นไรครับพี่ด้วยความยินดี
หมดแล้ว
มันมีห้องไหนไม่ได้ดู ป่ะ
ครับ ทางนี้ไฟอยู่ฝั่งนี้ อยู่หลังเขา
อันนี้มันตกลงไปตายเนี่ยเพื่อน
น่าไปได้ ไม่ตายไม่ตายลงมาได้ อ๋อนี่ไง ไง ทางเพิ่มเติม เรารีบหารีบออกดีกว่า
เสียงเสียงอยู่ซ้าย
เฮ้ยเกมนักแคคเกอร์เกิด มีของเกม
ต้นหน้าห้องมันอ่ะ
ใช่ใช่
ขวามือ ใช่ไหมน่ะ
ไม่มี ไหน อยู่ใต้ตีน
แล้วมันเงยขึ้นมาโบ๊ะเลยเว้ยมึงลอยกูกลับบ้านไม่ถูกเลยนะเว้ย
อ๋อ เออว่ะ หาของกลับบ้านได้ แต่มันมีสองตัวเลย
ไม่คุ้มเว้ยเพื่อน
นี่ทางนี้ไฟเวลาออกมากลับทางนี้นะ กระโดดขึ้นไป
เห็นได้เลย
เออปกติมันไม่มีตรงนี้
เห็นได้เลย
เออ เออไปฝั่งนี้ ทางไหนมีทางขึ้นเรียบๆบ้างวะ เดี๋ยวนะปกติมีไฟตรงนี้อ๋อ โอเค ตามมาเก็บ ตามมานะ ระวังตกนะเพื่อน อุ๊ยไฟหมดไอ้เหี้ย ชิบหายละ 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 ไปหายานไหนเนี่ยหลง ถ้าไม่ได้ก็น่าจะเออ เฮ้ยทางนี้เกณฑ์ เกณฑ์ทางนี้เกณฑ์เพื่อน
สี่สิบห้าแล้วเพื่อน
ตามตามมาท่านท่านท่านเจอยานแล้ว เกณฑ์ไม
ไอ้
่ เออ